โอ้โหเขมรไม่พอใจกันทั้งประเทศเลยนะครับหลังจากสื่อ Human Rights Watch ได้มีการลงข่าวว่าตั้งแต่ที่แรงงานกัมพูชาเดินทางกลับประเทศไปราวๆ 900,000 คนเนี่ยณปัจจุบันนี้ยังนั่งเกาไข่หรือว่ายังนั่งตกงานกันอยู่เลยนะครับซึ่งที่คนเขมรเขาไม่พอใจเนี่ยคือเขารับกันไม่ได้ที่สื่อนี้เนี่ยเอาเรื่องจริงมาเผยแพร่และพวกเขาก็ออกมาทวงถามนะครับว่าทำไมสื่อนี้เนี่ยถึงไม่มีการรายงานข่าวว่าตอนนี้ประเทศไทยนั้นน้ำท่วมฮะเดี๋ยวนะ Human Rights Watch เนี่ยมันเป็นสื่อเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะเว้ยจะให้เขารายงานข่าวน้ำท่วมเพื่อ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวที่ตอนนี้คนเขมรเขากำลังไม่พอใจกันทั้งประเทศย้อนกลับไปในช่วงเช้าของวันนี้เลยนะครับมันมีข่าวที่ทำให้คนเขมรเนี่ยโอรับกันไม่ได้เกิดขึ้น โดยมันมีสื่ออย่าง The International Human Rights Watch นะครับหรือชื่อย่อก็คือ Human Rights Watch ที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นสื่อที่รายงานข่าวเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะครับโดยสื่อนี้เนี่ยได้มีการเขียนข่าวว่าใหญ่โตเลยนะครับว่าณปัจจุบันนี้ตั้งแต่ที่แรงงานกัมพูชาเดินทางกลับมาจากประเทศไทยราวๆ 900,000 คนเนี่ยนับจนถึงวันนี้แรงงานเหล่านั้นนี่ยังนั่งเกาไข่หรือว่านั่งตกงานกันอยู่เลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากๆเพราะแรงงานเหล่านั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ถือเป็นเดอะแบกของคนกัมพูชาทั้งประเทศเลยก็ว่าได้เพราะในระหว่างที่พวกเขาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยพวกเขาก็ได้มีการส่งเงินบาทไทยเนี่ยกลับเข้ามาที่ประเทศกัมพูชานะครับเข้ามาค้ำจุนประเทศกัมพูชามาอย่างต่อเนื่อง และการที่กัมพูชามีเงินบาทไหลเข้าอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชาเนี่ยมันไม่ย่ำแย่ลงไปมากกว่านี้นะครับเพราะเงินบาทของไทยถือว่าเป็นเงินที่มีเสถียรภาพสูงสามารถนำไปแลกเป็น US ดอลลาร์ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อนะครับหรือบางทีเนี่ยก็แข็งค่ากว่าซะด้วยซ้ำเพียงแต่หลังจากที่ทางไทยกับกัมพูชาเริ่มมีปัญหากันนะครับรัฐบาลกัมพูชามีการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆนะครับนั่นคือเรียกแรงงานกัมพูชาให้กลับประเทศซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการผลักตัวเองลงไปในก้นเหวชัดๆเพราะงานในกัมพูชามันมีไม่มากเพียงพอที่จะรองรับแรงงานทั้งหมดนะครับถึงแม้รัฐบาลกัมพูชาจะออกมารับปากไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วก็ตามว่างานในกัมพูชาเนี่ยมันมีรองรับกับแรงงานทุกคนที่เดินทางเข้ามาแต่ณปัจจุบันนี้แรงงานกัมพูชาส่วนใหญ่มากกว่า 95% ยังคงตกงานอยู่เหมือนเดิมแถมที่มันซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือแรงงานที่ถูกเรียกกลับมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแรงงานที่มีหนี้มีสินนะครับมีการกู้ซื้อบ้านมีการกู้ซื้อรถจากธนาคารในประเทศกัมพูชาซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทางกัมพูชาพยายามปกปิดเอาไว้เพราะหากต่างชาติรู้ว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่ไม่มีเสถียรภาพในการใช้หนี้เนี่ยพวกเขาอาจจะมีการถอนทุนออกจากกัมพูชาได้ ซึ่งทางสื่อ Human Rights นะครับก็ได้มีการออกมาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยรีบออกมาแก้ปัญหาเรื่องนี้เป็นการด่วนเพราะแรงงานกัมพูชาส่วนใหญ่ในตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังหิวโหยพวกเขากำลังหาเงินซื้อข้าวอย่าว่าแต่เงินที่จะเอามาใช้หนี้เลยแค่เงินซื้อข้าวตอนนี้ยังหายากมากๆทางสื่อ Human Rights Watch เขาก็มีการรายงานข่าวเอาไว้ประมาณนี้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าไอ้สื่อ Human Rights Watch เนี่ยมันเป็นองค์กรเฝ้าระวังสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะซึ่งถูกแต่งตั้งโดยอเมริกาอย่างไรก็ตามนะครับโอ้โหหลังจากที่มีการรายงานข่าวนี้ออกมาแค่แป๊บเดียวคนเขมรนี้ออกมาดิ้นกันพล่านในทันที พวกเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าทำไมสื่ออย่าง Human Rights เนี่ยถึงได้รายงานข่าวที่มันเป็นแง่ลบของกัมพูชาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่ว่ากัมพูชาพวกเขาเศรษฐกิจกำลังจะล่มสลาย หรือว่าข่าวที่ว่าตอนนี้แรงงานกัมพูชากำลังอดอยาก หรือว่าข่าวที่ว่ารัฐบาลกัมพูชาเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศค่อนข้างจะบ่อยครั้ง เพื่อที่จะขอเงินกู้จากต่างประเทศอะไรประมาณนี้ แถมสื่อนี้ก็เป็นสื่อแรกๆที่มีการออกมาเปิดเผยว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยแม่งโจรเยอะทั้งประเทศมีแต่แก๊งอาชญากรมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่ละข่าวที่สื่อนี้มีการรายงานข่าวออกมาเนี่ยมันมีแต่การโจมตีกัมพูชาทำไมถึงไม่มีการออกมาโจมตีประเทศไทยบ้าง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศไทยมีการบุกรุกเข้ามายึดพื้นที่ของกัมพูชา แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันก็เริ่มต้นมาจากประเทศไทย แล้วเรื่องผู้คนหิวโหยในประเทศเนี่ยมันไม่ใช่ว่ากัมพูชามีอยู่ประเทศเดียวประเทศไทยก็มี แถมล่าสุดประเทศไทยก็กำลังโดนน้ำท่วมแต่ทำไมสื่อนี้ถึงไม่มีการรายงานข่าวออกมาเลย หรือว่าสื่อนี้เนี่ยภายนอกดูเหมือนจะเป็นสื่อของต่างประเทศแต่ภายในเนี่ยพนักงานอาจจะเป็นคนไทยทั้งบริษัทหรือเปล่า ก็มีการออกมาวิเคราะห์และก็สงสัยเอาไว้ต่างๆ นานานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่สื่ออย่าง Human Rights Watch เนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้แรงงานกัมพูชาเนี่ยกำลังหิวโหยกันเป็นอย่างมาก พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าอยากเจอกับคนที่ทำงานในองค์กรนี้จัง อยากจะรู้ว่าพวกเขาหาข้อมูลมาจากไหนว่าแรงงานที่กลับมาจากประเทศไทย นั้นยังตกงานกันอยู่เลย เพราะตอนนี้มีหลาย ๆ บริษัทในกัมพูชา ยังคงรับสมัครงานกันอยู่ แล้วจะมีคนตกงานได้ยังไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบางส่วนก็ต้องยอมรับตามตรงว่าแรงงานที่กลับมาจากประเทศไทย ส่วนใหญ่นั้นขี้เกียจอยากได้เงินเยอะ ๆ เหมือนกับที่เคยได้ที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่พวกเสียมจับทหารของเราไปเป็นตัวประกัน 18 คน สื่อนี้ไม่เคยออกมารายงานข่าวสักครั้ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครไม่รู้ความจริงอาจจะเข้าใจว่างานในกัมพูชามันหาง่าย ผมเนี่ยเป็นแรงงานที่กลับมาจากประเทศไทย ผมไปสมัครมาแล้ว 4 โรงงาน แต่ไม่มีใครรับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือองค์กรแบบไหนเนี่ย ไม่เคยเขียนข่าวโจมตีประเทศไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่มีการโจมตีกัมพูชาหลายต่อหลายครั้ง พนักงานที่ทำงานในองค์กรนี้มันมีแต่พวกเสียมหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทหารเสียมลุมแรงงานสาวเขมรทำร้ายร่างกายแรงงานเขมรไม่เคยมีการลงข่าวสักครั้ง แต่แค่คนเขมรตกงานทำเป็นเรื่องใหญ่โต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลงข่าวโมโมโซโซแบบนี้ระวังว่าน้ำจะท่วมบ้านคุณเหมือนกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าลงข่าวเวอร์วังอลังการมากไปหรือเปล่า ว่าแรงงานทั้ง 90% ยังหางานทำกันไม่ได้ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย แล้วพวกเขาเหล่านั้นหายไปไหนกันหมดทำไมถึงไม่มีการออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลหางานให้กับพวกเขาเลย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อ Human Rights Watch เรียงลำดับความสำคัญของข่าวผิดไปหรือเปล่า เลือกที่จะลงข่าวแรงงานกัมพูชาตกงาน เป็นข่าวหน้าหนึ่งแต่ไม่เลือกที่จะลงข่าวเหยื่อที่ถูกทหารไทยนั้นทำร้ายร่างกาย และทรมานเป็นข่าวหน้าหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นสื่อเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน แต่ไม่เคยคิดที่จะเข้ามาช่วยเหลืออะไรแรงงานกัมพูชาเหล่านั้น แต่กลับเลือกที่จะลงข่าวโจมตีประเทศกัมพูชา การทำแบบนี้มันเหมือนสวนทางกันอยู่นะ เหมือนคุณจะพยายามทำให้กัมพูชานั้นดูแย่ในสายตาของคนทั้งโลก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักข่าวสิทธิมนุษยชนอยู่ต่างประเทศ จะมารู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา ดูจากการเขียนข่าวแบบนี้ก็รู้ว่ารับข่าวสารมาจากประเทศไทยอีกที คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันไม่แฟร์เลยองค์กรสิทธิมนุษยชน หรือว่าสื่อที่รายงานข่าวเกี่ยวกับการริดรอนสิทธิมนุษยชน ไม่รายงานข่าวประเทศไทยจับทหารของเรา 18 คนเอาไว้เป็นเชลยศึก พวกเขาเนี่ยลืมเรื่องนี้กันไปหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไอ้พวกแรงงานที่กลับมาจากประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกขี้เกียจเป็นพวกที่รักสบายมีงานให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะบางคนก็ไม่อยากทำและพอไม่ทำงานก็ออกมาตะโกนบอกว่าหางานทำกันไม่ได้ตอนนี้ยังว่างงาน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเสียมดูถูกแรงงานเขมรจับทหารเขมรของเราเป็นตัวประกัน ทำบ้านเรือนของประชาชนทำลายสิ่งปลูกสร้างของเขมรโบราณทำคนเขมรเดือดร้อนกันทั้งประเทศแต่องค์กรเหล่านี้ไม่เคยออกมาช่วยเหลือกัมพูชาเลยแม้แต่ครั้งเดียวอยู่ดีๆดันมาลงข่าวว่ากัมพูชากำลังหิวโหยคนกัมพูชากำลังตกงานนี่มันองค์กรอะไรกันแน่ไม่คิดที่จะช่วยเหลือกลับเข้ามาซ้ำเติมคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสื่อพวกนี้สมองไปไหนกันหมดแรงงานเขมรถูกทหารเสียมตั้ง7คนลุมทำร้ายไม่มีองค์กรไหนเข้ามาสักกับองค์กรเดียวทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่เลวทรามากๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าต้องยอมรับว่างานในกัมพูชานั้นได้เงินเดือนที่น้อยกว่าประเทศไทยแต่ก็แลกกับการที่อยู่รอดปลอดภัยกว่าคนไหนที่รับเรื่องนี้ไม่ได้ก็คงจะต้องตกงานกันต่อไปมันช่วยอะไรไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าองค์กรสิทธิมนุษยชนรายงานข่าวมั่วมากๆเห็นรายงานข่าวแต่ละอย่างมีแต่เรื่องแย่ๆของกัมพูชาการทุจริตของรัฐบาลบ้างละแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาบ้างละมีคนมากมายที่หิวโหยในกัมพูชาบ้างละรู้หรือเปล่าว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยรัฐบาลกัมพูชากำลังเร่งแก้ปัญหากันอยู่อย่างต่อเนื่องจริงๆประเทศไทยเรื่องแบบนี้มันก็มีแถมร้ายแรงกว่ากัมพูชาด้วยแต่องค์กรสิทธิมนุษยชนกลับเลือกที่จะเงียบ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลของเรากำลังแก้ปัญหากันอย่างหนักเพื่อพี่น้องแรงงานเขมรทุกคนเราอย่าไปหลงเชื่อรายงานข่าวที่ไม่ถูกต้องจากสื่อต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้คนที่ประเทศไทยก็หิวโหยเช่นเดียวกันคนตกงานก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่สื่อกลับไม่มีการรายงานข่าวกลับเลือกที่จะรายงานข่าวเฉพาะแค่ประเทศกัมพูชาหรือประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจนและไม่มีผลประโยชน์เหมือนกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าองค์กรเหล่านี้ไม่เคยช่วยเหลืออะไรกัมพูชาเลยแถมรายงานข่าวแต่ละข่าวก็เหมือนกับจงใจที่จะโจมตีประเทศกัมพูชาไม่เข้าใจว่าทำไมพวกคุณถึงต้องทำอะไรแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์เคยบอกองค์กรเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเป็นองค์กรที่ไร้ประโยชน์ยกตัวอย่างเช่น UN เราฟ้องพวกเขาให้ลงโทษประเทศไทยกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่พวกเขาก็ไม่เคยจัดการให้กับเราถ้าทำตัวไม่มีประโยชน์แบบนี้ก็ควรที่จะยุบองค์กรเหล่านี้ไปซะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าองค์กรเหล่านี้มันตาบอดหรือเปล่าประเทศไทยเริ่มโจมตีกัมพูชาก่อนระเบิดหมู่บ้านเขมรทำให้ประชาชนเขมรไม่มีบ้านอยู่ต้องอาศัยกันแบบอดๆอยากๆแต่ไม่มีการลงข่าวเลยกลับมาลงข่าวว่าตอนนี้กัมพูชาคนกำลังตกงานและกำลังหิวโหยกันทั้งประเทศนี่มันอคติชัดๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์แทบจะ 100% คนเขมรเขาก็จะไม่พอใจที่สื่อนี้เนี่ยเอาเรื่องจริงมาเปิดเผยนะครับคือต้องเอาข่าวปลอมจากมารีโสเจตามารายงานต่อใช่ไหมพวกมะลึงถึงจะสบายใจ แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยสวัสดีและสวีดัสจ้า